ให้เสียงพากย์ภาษา
โอ้โหอีโต อ๋อตากู
ไม่โดนตาได้ไงวะ
มึงคิดว่ามึงเท่เหรอฮะไอหอกหักเอ้ยให้พูดถึงทีมพากย์ได้ยังวะเนี่ยให้เสียงพากย์ภาษาไทยโดย อืม นมคู่สตูดิโอ ชัวร์ภาพ ใช่บ่ เอาที่มันสบายใจเลยไอ้หำเอ้ย
Why are you wearing your hair like that?
What's wrong with my fucking hair?
อ๋อเดี๋ยวจะมาสรุปให้ก็มีปัญหากันอยู่นานพอควรแต่ก็สรุปให้ฟังแล้วกันก็เห็นเสื้อไหมใช่เห็นเสื้อดูด้านหลังให้ดีจะเห็นสีแดงๆแล้วก็คล้ายรูปหน้าคนเป็นสัตว์ประหลาดอยู่ใกล้ๆนั่นน่ะใช่ตามจริงมันก็ไม่ใช่อยู่ดีมันก็เป็นสีที่เข้มพอควรสรุปแล้วมันก็คือเออสีฟ้ากับแดง
อ๋อ อ๋ออืม
I'm in love with the coco. I'm in love with the coco.
ขอโทษนะแม่ แต่ผมต้องขอลาก่อน
ขอบคุณนะที่โทรมายาโตคุง เอาจริงดิ
Really, nigga?
เออคือเดียนหวังว่าที่นี่คงจะนมคงจะอร่อยนะอ๋อขอบคุณมากครับก็ทางเราก็ได้ใส่หลายๆอย่างลงไปครับเช่นพวกหนอนแมลงนะครับไปบดกันแล้วก็
และนี่คือ
Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot, yeah!
Red Bull gives you wings.
Headshot, just like boom headshot!
และนี่เขาเรียกว่าความรักที่ขึ้นต้นด้วยหมัด
เห็นไหมบอกแล้วก็เป็นความรักที่สวยงาม คงงั้นมั้ง
คุณได้เหรียญสีแทง
นี่เธออย่าเล่นกับแมวมันอันตรายนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่
โอ้ยเอาจริงดิ
เอ้ยเอ้ยอะไรดึกดีดึกดีดึกดี
ฮะ
เออพอได้แล้วพี่ตุงแล้ว
I'm nudes on ice!
จามเป็นเพลง
เออ เออ และอย่าลืมไปติดตามคลิปต้นฉบับด้วยขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม
โอ้ย
สวัสดี